วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกินและหามุมถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ สวนอาหารฟาร์มสุขคาเฟ่ ตั้งอยู่ที่แก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ ฟาร์มสุขคาเฟ่ ที่นี่ตกแต่งสวยงามมากเลย นี่มีต้นซากุระ
อย่างงี้ครับผมแล้วก็รับทำออร์เดอร์
อ๋อ
โอ อี เอ็ม อย่างเงี้ยครับเป็นพวกขนมด้วย
ค่ะ โรงผลิตนี้ผลิตอะไรอะคะ
ค่ะพวกขนมครับ
อ๋อเป็นพวกขนม
ใช่ครับพวกขนมพวกเค้กงี้ครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
คือที่นี่คือจะขายเฉพาะอาหารอย่างเดียวเหรอครับหรือว่าอะไร
อาหารเครื่องดื่มหมดเลยครับ
อาหารเครื่องดื่ม
ใช่ครับอาหารเครื่องดื่มใช่ครับจะเป็นอ่าเราเปิดเก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มใช่ครับอาหารเครื่องดื่มเลย
ช่วงเย็นอ๋อ มีดนตรีไหม
อ่าไม่มีครับ
ก็อาหารเมนูที่แนะนำมีอะไรที่แบบพิเศษไหมหมายถึงว่า
ส่วนมากเมนูเราจะเป็นเมนูปลาครับผมของเราจะมีปลาปกะพงปลานิลปลาช่อนครับผมตรงนี้
อาหารแม่น้ำอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับจะเป็นพวกปลากะพงปลานิลปลาช่อนเป็นพวกปลากะพงยกเลอย่างเงี้ยครับผมเมนูแนะนำเราจะเน้นเป็นปลามากกว่าพวกแกงส้มปลาซ่าปลาช่อนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ใช่เมนูชูปลาก็จะเป็นปลาครับรองลงมาก็จะเป็นพวกส้มตำครับใช่ครับอืม
อืม อ๋อ ก็เป็นอาหารแบบพื้นบ้านเราอ๋อ
ใช่อาหารไทยจีนนะครับใช
ไทยจีนค่ะ
จีน
่
ไทย
อีสาน
เข้ามา
จีนอีสาน
ไทยไทยจีนอีสานแล้วก็เราก็มีเสริมอิตาเลียนเข้ามาด้วยครับ
อีสาน อ๋ออิตาเลียนด้วย
ใช่ครับผมเราจะแบบให้ครบเครื่องนิด
อ๋อค่ะ
อิตาเลียน
หนึ่ง
อืม
นี่มีอะไรที่เมนูแนะนำ
อ่าจะเป็นอ่าสสเต็กกับสปาเกตตีครับ
อืมพิซซ่ามี
ตัวนี้
อ๋อ
ไหม
อ่าพิซซามีครับพิซซามีเราจะมีไซซ์
มี
M กับไซซ์ L
อืม
ใช่ครับก็จะเป็นอ่าประมาณหกหน้าครับส่วนมากลูกค้าจะกินพวกหน้า
อืม
Hawaiian ครับผมอืมใช่จะขายดีเป็นหน้าฮาวหน้า Hawaiian ใช่ครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นสวนอาหารฟาร์มสุขคาเฟ่หลักๆเลยใช่ครับผม
อืม ค่ะ อ๋อเป็นเป็นที่เดียว
ใช่เป็นที่เดียวเลยครับอืม
ค่ะ ปีนี้ครบ ครบกี่ปีนะที่ ที่เปิดมา
ประมาณสองปีครึ่งได้ครับเกือบสามปีใช่
สองปีเนาะ ค่ะ ค่ะ
ตรงตรงนี้เป็นโซนอะไรตรงนี้มัน
อ่าเป็นโซนสวนอาหารครับใช่
โซนอาหารยาวไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับถึงอ่าท้ายสุดท้ายสวนเลยใช่
เนื้อที่ประมาณกี่ไร่อ่ะ
ประมาณอ่าสี่ไร่ได้สี่ไร่ทั้งหมดเลยนะครับสี่ไร่
กี่ไร่ อ๋อ ที่เราที่แนะนำให้เดินเที่ยวมันมีอะไรที่แบบว่าไปเดินเที่ยวหรือดูอะไรได้ไหมตรงไหนมีอะไรบ้าง
อ่าของเราก็คือถ้าเราคือจะเป็นโซนด้านหน้าจะเป็นโซนซากุระเป็นโซนห้องอาหารคาเฟก็สามารถสั่งอาหารเครื่องดื่มได้กินเหมือนกันก็
แนะนำ
ค่ะ
ลงมาก็จะเป็นพวกอ่า Prop แล้วก็สวนสัตว์สามารถให้อาหารน้องสัตว์ได้
อ๋อ
ใช่ครับลงมาคือเราจะเป็นสวนอาหารสวนอาหารคือก็นั่งสั่งอาหารทานเครื่องดื่มแล้วก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างงี้เป็นพัฒนาการเหล็กเด็กอย่างเงี้ยครับผมคือจะเป็นพวกระบายสีเป็นพวกปูนปั้นอะไรต่างๆงี้ครับผม
อืมค่ะ อืม
ใช่ด้านล่าง
ค่ะ เดินเข้ามาภายในสวนอาหารนิดเดียวก็จะพบกับโซนสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ
เห็นน่ารักนะเอออย่าเพิ่งหย่อนนะอย่าหย่อนนะ
เขาดึงเองใช่
เหรอดึงเหรอ
เขาจะดึงลง เนี่ยเห็นปะ
อืม
อร่อยไหมคะ <chuckles> อร่อยมากเลยครับ ตัวอ้วนต้องกินเยอะๆหน่อยนะครับ
หมูป่าปะไม่ใช่ กระต่ายน้องกระต่าย
น้องเป็นกระต่ายฮอลแลนด์ น่ารักมากเลย อ่า แย่งกันใหญ่ <chuckles> แย่งกันใหญ่เลยนะคะ อ่า แบ่งกันค่ะ แบ่งกันเลย น้องคงหิวมาก หิวมากใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยนะ ดูตาสิ ตาเหมือนแพนด้าเลย <chuckles> นั่นน่ะ ตาเหมือนแพนด้า น้องหิวมาก น้องจะไม่แบ่งคนอื่นเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแบ่งเพื่อนตัวโน้นด้วยค่ะ นะจ๊ะ แบ่งเพื่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ น้ำตาลขาว มีลูกเล็กด้วย มีลูกเล็กด้วย น้องเป็นแม่ลูกอ่อน หรือเปล่า เป็นแม่ลูกอ่อนหรือเปล่า ไม่ ไม่ เขามีไม่คบกัน นี่เลยค่ะ เอาลูก เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ นะคะ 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 นะคะ
มองกล้อง
นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ นะคะ มองกล้องสิ มองกล้อง เออ นะคะ นะคะ เขาน่ารักมากอยู่นี่ ดูเขายืนนี่ ยืน ไป ที่นี่คือโรงผลิตฟาร์มสุข คาเฟ่นะคะ เป็นของฝากเมืองมหาสารคาม ที่นี่จะผลิตพวกเค้กกล้วยหอมไว้จำหน่าย ทั่วไปก็จะมีจำหน่ายที่นี่ด้วย แล้วก็ จำหน่ายตามร้านข้างนอก แล้วก็ตามสถานที่ต่างๆทั่วไปตามออเดอร์ค่ะ ก็จะเป็นเค้กที่ผลิตจากโรงงานของฟาร์มสุขคาเฟ่ ด้านในก็จะมีเป็นเค้กกล้วยหอม หน้ารวมแล้วก็เมนูเทลล่า ลูกเกดครีมชีส หน้าอัลมอนด์ แล้วก็หน้าธัญพืช หน้า เอ่อ original หน้ามะพร้าวอบกรอบก็มีนะคะ รับผลิตเบเกอรี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ ของฝาก ของฝากของที่นี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ขาย สามกิโลเจ็ดสิบบาท แล้วก็มี ฟักทอง กิโลกรัมละ ยี่สิบบาท ลูกกำลังน่ารัก
เล็กๆนะ
ลูกกำลังน่ารัก
เล็กๆนะ
ลูกกำลังน่ารักค่ะ
เป็นพันธุ์เนี่ยพันธุ์เล็กๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็มีกล้วยหอม หวีใหญ่มากเลย กำลัง กำลังกินเลย หวีละ ร้อยยี่สิบ ถึง ร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็มีฟักแฟงกิโลละ สิบห้า บาท ลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้คือ โซนสำหรับระบายสีของเด็กๆ เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย คือทำจากปูนปลาสเตอร์ แล้วก็ มีทำเป็นรูปลักษณ์ต่างๆ ให้เด็กได้ระบายสีค่ะ ก็จะมีรูปหมี รูป ผู้หญิง รูปนางฟ้า ไปกันต่อเลยค่ะ เราไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันดีกว่าค่ะ จัดน่ารักมากเลยค่ะ มีผลไม้ด้วย หิวแล้วเดี๋ยวเราเดินไปหาที่นั่งกินอาหารกันก่อนค่ะ ข้างบนก็มี อาคารชมจันทร์ก็มี มีไส้กรอก มีปลา ปลาช่อนนึ่ง ตำถาดกุ้ง อันนี้ตัวเอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมปลากระพงทอดน้ำปลากันนะคะ จริงๆเราราดอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ราดค่ะ จะจิ้มต่างหาก นี่คือน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่นี้เลย ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม รสชาติ อร่อยค่ะ เนื้อปลากรอบ แล้วก็น้ำจิ้มรสชาติกลมกล่อมอร่อยค่ะ แนะนำเลย
สวนอาหารฟาร์มสุขคาเฟ่ ตกแต่งสถานที่ดูแล้วบรรยากาศอบอุ่นสวยงามมีที่นั่งแบบแอร์เย็นๆ
อยากจะบอกว่าถ่ายไม่เสร็จ นี้ถ่ายมา
และแบบเปิดโล่งรับลมเย็นๆ เหมาะสำหรับพาเพื่อนและครอบครัวมาเที่ยวกินอาหารและมาพักผ่อนอาหารและเครื่องดื่มมีให้เลือกหลากหลายเมนู
ค่ะ
ทำให้คาเฟ่แห่งนี้เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสังสรรค์เที่ยวกินและถ่ายรูปค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิรินแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เย็นสบายมากเลย รองรับได้เยอะเลย เย็นสบาย เย็นสบายมากเลยค่ะ